You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่โดยรอบเธอ ฉันช่างโชคดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะซองสุ่มผลไม้นะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ ช่วงนี้คือหายไปนานมากเลยนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลย อันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด หก ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวปริศนาหนึ่งตัวเนาะ เหมือนจะเป็นรูปลูกพีชซึ่งเราอยากได้ตัวเนี้ย แต่ว่าคำคำดูแล้วไม่น่าจะใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวอื่นก็น่ารักเหมือนกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่นะ อ่ามาดูกัน เราได้เป็นตัวนี้นะคะ คือน่ารักมากๆเลย เป็นเหมือนหัวเชอร์รี่นะคะ น้องน่ารักมาก ก็ในแบบนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ น่ารักมากๆเลย เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้เลยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ สองพัน ซับด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย